รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยอยากถ่ายรูปอ่ะเฮ้ยอยากถ่ายรูปอันเนี้ย <laughs> ชอบอ่ะ ไม่เอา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  สวัสดีค่ะ Food in Love นะคะ อาหารกับความรักค่ะ เวลาเราชอบทานอาหารอะไรเป็นพิเศษนะคะ เราก็สามารถที่จะทานอาหารชนิดนั้นได้บ่อยๆ ค่ะ เช่นเดียวกับความรักค่ะ ถ้าเราตกหลุมรัก เราก็สามารถตกหลุมรักกับคนคนเดิมได้บ่อยๆ ค่ะ Food in Love ค่ะ
เฮ้ยเขาชอบอันนี้อ่ะ แขกรับเชิญวันนี้
เชาเชา
<laughs> ไม่ตื่นเต้นเลยอะพูดเลยเหรอ ปกติอะเวลาอย่างเงี้ยหล่อ โสด อะไรอย่างเงี้ย
ก็ เชาเชา
ทำไมได้ไหมเนี่ยหรือต้องเรียลลิตี้ไป
แขกรับเชิญเป็นใคร
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
เยี่ยมมาก
นำหน้าแบบtikky
เดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวนี้นะ p'ple ติดทำเหมือนติ๊กอะ แล้วก็ติดทำหน้า
มีคนฝากถามว่า เจ้าชู้ไหม
จริง ๆแล้ว
ถ้าตอบว่าเจ้าชู้ ให้ถามต่อว่า แล้วเคยรถไฟชนกันไหม
อ่า
เขาฝากมา
<laughs> อยากเห็นมีคนฝากเนาะ <laughs> แหมคนสัมภาษณ์รอดทุกครั้ง มีคนฝากมา <laughs> เออ
เออ เออ
ถ้าสมมุติว่าความเจ้าชู้เนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ย character ของตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ดูแล้วเจ้าชู้
อ่า
เพราะเป็นคนพูดเก่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่ถ้าเจอใครแล้ว แล้วเราชอบเขาหรือว่ารู้สึกรักเขาเนี่ยจะหยุด พอเวลาเราหยุดปุ๊บ เราจะโดนเราจะโดนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืม
เป็นคนที่เจ้าชู้ใส่เราแทน
อ๋อ
อาจจะไม่หล่อไม่เร้าใจแต่ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยมีหลง
สรุปว่า
เจ้าชู้
แต่ไม่เคยรถไฟชนกัน
ไม่เคยครับเพราะว่านายสถานีค่อนข้างโอเคมาก
อ๋อ โอเค
นะครับผม
คนเดียวกันค่ะฝากถาม
ครับอยากอยากเจอมากเลยฮะไอคนเนี้ยครับผม
อยากรู้ว่าคนอย่างเจ้าเชาเชาอ่ะอกหักเนี่ยจะเป็นยังไง
นิ่งฮะ เงียบ ขับรถคนเดียวทีไรเนี่ยเป็นเวลาที่น่ากลัวที่สุด
อืม
เพราะว่ามันมีแต่เพลงเข้ามาผมร้องไห้มากที่สุดเวลาอกหักในรถฮะตอนนั้นเนี่ยมันมีเข้ากันไม่ได้
ค่ะ
ของซิมคไนท์
อ่าอ่า
ซึ่งซึ่งรู้สึกว่า มันตรงอะฮะ
อืม
อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาที
อืม
อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้งมันเหมือนกับเรื่องราวที่แบบเราอาจจะทำผิดหรือว่าเราอาจจะรู้ปัญหาเหตุผลว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้เราเลิกกันอยากกลับไปแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ไปไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมแล้วเวลา
นะครับผม
in love ฟังเพลงอะไรคะ
In Love อะฮะ
อืม
ก็ฟังเพลง
อืม
อยู่ต่อเลยได้ไหม ก็คือชวนเขาอยู่ต่อครับผมไม่อยากให้เขากลับอะไรอย่างนี้
โทรถามว่าให้เปรียบเทียบความรักเหมือนอะไร เขาบอกว่าเหมือน ภูเขาไฟ
ระเบิดเหรอ บุ้มรักมากบุ้มระเบิดหรือไม่ก็ระเบิดคือฉันอดทนกันไม่ไหวแล้วแล้วก็ระเบิดเลิกเลย
อืมอันนี้ต้องให้ชาวชาวขยายความ
อือฮึ
แต่ว่าวันนี้เราจึงจะทำอาหารเกี่ยวกับ
ภูเขาไฟ
อือฮึ
อะไรอะ
ภูเขาไฟเรียกว่า
volcano
เติมอะไรลงไปข้างหลัง เราจะทำอาหารแล้วเราจะเติมอะไรข้างหลัง volcano
food
เกือบละ
เค้ก อีกแล้ว
ถูก
อีกแล้ว เค้กแล้วก็ทำรูปภูเขาไฟอย่างงี้ไง
<laughs> ใช
เขาไม่ต้อง
่
search หรอกเขาทำได้แล้วอันเนี้ย
เอาเหรอโอเค
พูดเล่น เปิดคอมดิ
อ่ะ
อ่ะแล้วไง enter สองล้านกว่าเกือบสามล้าน
สองล้านเจ็ดเนี่ยแหม่มก็ดูไปประมาณเจ็ด สองล้านเจ็ดแสนอะ
แหม่มเคยทำยังอ่ะ
ที่ สองล้านเจ็ด
ใครจะบ้าทำ
อันนี้เอาน้ำแข็งแห้งใส่ไปเทน้ำมันจะเป็นอย่างนี้โอเค
เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ติ๊กชอบมากตอนที่ p'ple เฉลยมาติ๊กมั่นใจเลยว่าติ๊กจะต้องทำได้แล้วก็จะต้องเป็นที่ประทับใจด้วยนะคะเมนูนี้ก็คือ Volcano Cake ค่ะเป็นเค้กที่เราจะทำมาเป็นภูเขาไฟนะคะแล้วก็มีควันออกมาแล้วก็ลักษณะของภูเขาไฟเราก็ตกแต่งตามอัธยาศัยไมตรีจิตค่ะ
สบายใช่ไหม
มาก
ช็อกโกแลตเค้กอะ
มากหลับตาทำได้ หลับตาทำเลยเป็นอย่างนี้ p'ple แอปเปิล ขอถ้วย แอปเปิล
ติงตองอะ
ขอแป้ง เอามาเอาอันนี้มา มาตีสเลดเสร็จจะได้เริ่มสักที
เริ่มไปแล้ว
เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มตอนที่ครูตรัก
ถ่ายไปเมื่อวานค่ะติ๊กเพิ่งทำไปนะคะ คราววันนี้ติ๊กไม่ต้องดูคลิปแล้วหลับตาติ๊กก็ทำได้
แต่ถ้าผ่านไปอีกสองวัน
ฉันก็พูดไปงั้นแหละเธอคิดว่าวันนี้ฉันจะทำได้เหรอตอนนี้ฉันก็ต้องมาเปิดดูนั่งดูอยู่เนี่ย สอง cup white sugar
ทำอะไรกัน
อย่ายิ้มดิ ยิ้ม
เราไม่มีการยิ้มนะคะเพราะว่าเรา กำลังทำรายการสนทนาปัญหาบ้านเมือง
ยิ้มก่อน อย่ายิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอดูหน่อยดิ
ยิ้ม
โอเคนะไม่เป็นไม่เป็น
โอเคเพราะเขาดูดเขาไปหมดแล้วไง ติ๊กเป็นคนชอบกินผงโกโก้มากเวลาที่แบบว่ามันเป็นผงผงที่มันเป็นแบบไมโลอ่ะอุ้ย ทำไงดีอ่ะ
ร้องเพลงด้วย tikky เกลือ
โอ้เก๋ว่ะอ๋อนี่โอเก๋อะแพงปะอ่ะเราเป็นร้อยร้อยแน่ๆเลย
ไม่ถึงสี่สิบ
อยากซื้อไว้ที่บ้านดูไฮโซเดียดูเก๋อะ
ลองชิมดิเค็มปะ
เอาทำไมต้องใส่อีกอ่ะ
ชิมไปเยอะมันมันมันไปครึ่งช้อน
พอแล้วพอแล้ว เอาของเอาของพวกนี้ใส่
ต่อไปก็ตอกไข่ใส่
ยิ้มด้วย
โอ้โห
และเห็นไหมว่าติ๊กอะเปลี่ยนไปยังไง
คือ
ติ๊กจับถูกเห็นสองร้อยห้าสิบมิลออกข้างนอกปะ ทำเป็นแล้วเมื่อวานนี้บอกว่าหลับตาทำก็ยังทำได้เลยเนี่ย
หลับดิ โย ทำไมมันดูเหมือนไม่ค่อยเข้ากันเลยเนาะ คนดี
อืมก็คนดิอยากให้มันเข้ากันมากกว่านี้ก็คนดิ
คนดี
คนดิ
คนให้มันจริงจังหน่อยดิ เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วขอบขอบนี่ไม่เอาเหรอ
กลัวอ้วน
ไม่ใช่ มันต้องเข้ากัน นี่พูดจริงอ่ะ ยกแล้วนิ่งค้าง เอาหน้าลอดน้ำ เห็นกล้องไหมเออผ่านรูน้ำไปเออ
นี่ฉันต้องทำอย่างนี้จริงๆด้วยเหรอเนี่ย
หลับตา เออ
นี่ฉันว่าฉันไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้หมดแล้วมั้งอุ๊ย
เขาชอบอ่ะตลก
พี่เปิ้ลเป็นทำแผนใช่ป่ะคือพี่เปิ้ลอย่างเงี้ยฝามันไว้ใช่ป่ะแล้วถ้ามันกระเด็นอย่างเงี้ย
น้ำมันเลยล่ะเคลือบไป น่าจะไม่แห้ง
หน้าติ๊กอะจะไม่สวยอะติ๊กจะมองเห็นไหมว่าติ๊กฉีดอะไรอะ
ไม่ต้องเห็นหรอกเออพอละ
อ้ายพี่สาย
เออ ดีนะแบ็คเบนดี
ใช่เราแบบว่าเป็นครูโยคะไง
สามร้อยหกสิบองศา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เออ
หัวใจ อันนี้นะคะที่เราจะเป็นเกาะอยู่ตรงกลาง เข้าไปอบก่อน ยี่สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวติ๊กก็จะต้องทำแบบนี้อีกสามชั้นเพื่อที่จะสร้างขึ้นมาเป็นภูเขาไฟ เอายัง
เว็บเลย
อ้าว กลับไปจุดเดิมแม่เราไม่ต้องกดอะไรแล้วหรอแค่นี้หรอ ปล่อยเลยโอเค รอกันค่ะ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้เอาไปออกด้วยนะว่าพี่ตีใส่หูติ๊ก
ไม่เอามาออกตอนที่หน้าดุแบบไม่มีเหตุผลอยู่ๆก็ดุ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขอ
ปั่นเลย
ปั่นได้ยังไงแล้วมันยังเป็นแขกก้อนอย่างนี้ต้องหั่นขนาดนั้นมันอันเล็กๆจะหั่น
ไม่เคยหั่น เออ
เอามีดมา
อันนั้นแหละเอาจบ
ไม่เอา
เอ้ยเขามีวิธีเขาว่า work
เออจริงด้วย เออ อย่างเงี้ย work กว่า
ตัดกุ้ยช่าย
ฆ่าได้ด้วย
ไม่ไหวตลกอะ
คลิปของเราที่หั่นไอ้นี่ฮะเนยอย่างเงี้ยจะต้องมีคนดูสามล้านวิว
โอ้ยากเหมือนกันเนาะ
อืม
พี่เปิ้ลกดให้ถึงก้นเลย
อืม
มาทำสิมาทำ
แล้วเราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ
โอ้สวยจังเลยช้าๆได้ไหมอะ
โอ้โห แล้วติ๊กต้องอยู่เฉยๆป่ะ
โอเคอันเนี้ยสวย มันเป็นอย่างนี้ด้วยอะ tikky ดูไหมโอ้ยอย่างเงี้ยแหละคือ
อืมลองชิมหน่อยดิขออยากชิมมาก
perfect
หรอ
buttercream อย่างเงี้ยป่ะ
อร่อยมาก
อันนี้เดี๋ยวไปจิ้ม
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก ว่าเธอ อ๋อ อันนี้จะทำทรายนะคะ โดยการที่ใช้แครกเกอร์
ร้องเพลงไปด้วย
หาดทรายยังสวย ลายล้อมทะเลด้วยรัก
เพลงใหม่มาก
ไม่ ต่อไปเราจะทำการตัดขวดนะคะ ตัดยังไงอะ ติ๊กรู้ ติ๊กคิดออกแล้ว p'ple จะเข้ามาตอนนี้ ขอโทษนะคะ ติ๊กจะทำเอง ขอมีดทำเอง ตัด ไม่เห็นยากเลยอันนี้ติ๊กทำได้
มาละ
ไม่ต้องทำได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว รอแป๊บหนึ่ง ได้แล้ว ทำอะไร
เราก็แจกให้ทีมงานกิน แต่มันจะลงไปลำบากนิดนึงนะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงมันเข้าหากันนะคะ You get what you give and you gonna give what you get.
ใช่ You are what you eat ด้วย
ผอมหุ่นดี
โอ้โหย
เอ๊ะ
อือฮึตึงตึงตึง
แล้วใหม่ก็ถอดของอย่างนี้แล้วเขาจะถ่ายได้ไง
เรียนกินเยอะมากเลยอ่ะ
อร่อยว่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะก่อร่างสร้างตัวเป็นภูเขาไฟ เสียวอะ
ไม่เอา เออร้องเพลงไว้ด้วย นี่มันช่วงหน้ามรสุมนะ
อันนี้น้ำท่วมปะเนี่ย
อ้าว
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเดี๋ยวก็ปีบีบคลื่นอยู่ข้างบน
โอเค รู้ป่าวว่ามันชื่ออะไร
อ๋อมีชื่อด้วยเหรอ ว่า
tikky Volcano โอ้ยอันนี้เสียว เอาน้ำมา
อ๋อแค่นั้น เย้จบแล้วเอ
เย้ ที่อยากทำต้นมะพร้าวจะทำเอง
เดี๋ยวก่อนเขามีเซอร์ไพรส์
เพราะว่าตัวเองไม่เชื่อใจเขาในการปั้นน่ะหรอ
อยากปั้น
เราใช้ดีปะ
แล้วแต่ tikky แล้วกัน
ใช้เลยเถอะเราจะได้พักนอนกลางวัน
ตกลงไม่ปั้นแล้วเหรอ
ไม่ปั้นละก็ไม่ work
เออ เออเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เอ้ย น่ารักอะ ตกทะเล
วันนี้ติ๊กทำเมนูอะไรฮัลโหลให้ถ่ายดูซะก่อนนี่ แค่นี้แหละพอละ
แขกรับเชิญวันนี้ยังไม่มา จริงๆก็พูดก็ได้นะอ่ะ
อืม โอเค แขกรับเชิญวันนี้นะคะยังมาไม่ถึงค่ะ <laughs> รออยู่ค่ะแขกรับเชิญวันนี้นะคะเป็นผู้ชายหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ หน้าตากับคารมติ๊กว่าคารมสำคัญกว่าหน้าตาค่ะแขกรับเชิญวันนี้ของเราก็คือดีเจเชาเชาค่ะ แล้วพูดอะไรต่ออ่ะ
อยากเจอตัวจริงปะล่ะ
ก็อยากเจอนะ
อือฮึ อยากรู้ว่าเทคนิคการจีบสาวแบบเชาเชา
เทคนิคการจีบสาวอะฮะ
แบบคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ผมว่าคารมเป็นต่อส่วนรูปหล่อเป็นตุ๊ดหมดแล้วนะฮะ <laughs> ครับผมตอนนี้ มันรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้สำหรับคนที่
อ่า
รู้สึกว่าตัวเองด้อยในเรื่องของหน้าตาแต่ว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์
อ่า ค่ะ
คือเราไม่ต้องแกล้งตลกเราเป็นตัวของเราเอง
โอเค
บอกน้องๆทุกคนเลยว่าต้องเป็นตัวของตัวเองอย่าอย่าไปเฟกเป็นคนอื่น
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเห็นตัวตนของเราเล็กหนึ่งอย่างก็คือการดูแล take care เป็นสิ่งที่สุภาพบุรุษต้องทำตั้งแต่เรื่องแบบอ่ะไปรับนะ โอเค
อ่ะสมมติโทรไปไปรับนะเขาบอกไม่
ทำไมอะวันนี้มีงานหรือว่าติดธุระอะไรหรือเปล่า
อ่าไม่ค่ะไม่ว่าง
ไม่ว่างงั้นเดี๋ยวหิวไหมล่ะ
ไม่หิวด้วยค่ะ
ไม่หิวแล้วอยากเจอไหม
ไม่อยากเจอด้วยค่ะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรไม่อยากเจอเมื่อไหร่อยากเจอแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ชาติหน้าเลยพี่
ชาติหน้าไม่เป็นไรค่ะพี่จะรองั้นเดี๋ยวตายแล้วบอกพี่ด้วย บอกอย่างนี้ค่ะ
<laughs>
มันก็ต้องมันก็ต้องยิงตรงๆกันแบบนี้ถ้าเขาแบบว่ากวนมาเราก็ต้องใส่กลับ
เปิดเผยความจริงก่อนคือตอนนี้สถานภาพ
ตอนนี้สถานภาพของพี่เชาใช่ไหมฮะก็มีคบอยู่คุยอยู่แล้วก็เป็นน้องนอกวงการครับแล้วก็เป็นน้องที่รู้จักกันมาได้
ค่ะ อืม อืม
สามสี่ ปีละเขาก็เป็นคนที่ น่ารักเรียบร้อยแล้วก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆจังๆแต่ว่าก็เวลาไปไหนก็จะไปเหมือนปกติ
ไม่ใช่คนที่อยู่ในข่าว
ไม่ใช่ฮะ
โอ้โห
นะฮะก็ฝากบอกน้องด้วยแล้วกันว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ
ก่อนที่จะบอกรักเปิ้ลสงสัยอย่างหนึ่งคือรายการนี้มันก็รีรันตลอดเวลาใช่ไหมอยู่ใน
ฮะ
YouTube ด้วยใช่ป่ะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งมาบอกเปิ้ลว่าไม่ใช่คนนี้แล้วขอให้
ถ้าไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวจะมาออกใหม่นะครับ <laughs> มียากเลยครับ
<laughs> เออใช่ใช่
<laughs> มียากเลยเดี๋ยวจะออกใหม่นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้นะฮะแต่ว่ารายการอาจจะมีคิวพี่เชาถ่ายเดือนหนึ่งหลายครั้งหน่อยเปลี่ยนทุกเดือน
เอออ่ะโอเค
<laughs> ครับผม
อ่ะแต่วันนี้คือ
ก็ยังคบกับคนนี้อยู่คุณเบียร์น้องเบียร์อยู่
คุณเบียร์ อ่ะงั้นให้พูดอีกค่ะ
เขาถามหลายครั้งแล้วว่าตกลงพี่รักหนูหรือเปล่า
อ๋อเคยถาม
ผมไม่เคยบอกคำว่ารักกับเขาเลย
ทำไมอะคะเออทำไม
เหมือนผมโดนสาปเวลาที่ผมบอกรักใครไปบ่อยๆแล้วอ่ะ
เออ
ผมจะเป็นคนเจ็บเอง
เออ
ผมก็เลยคิดว่า ที่สุดแล้วจนถึงที่สุดจนถึงแน่ใจแล้วว่าแต่งงานหรือว่าอะไรเงี้ยถึงบอกว่ารักเขานะฮะแต่วันนี้เนี่ย พร้อมที่จะบอกแล้วล่ะว่า
อืม
มันผ่านมา สี่ห้า ปีแล้ว
อืม
แล้วก็มันก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลพี่เชามาตลอด วันนี้พูดได้เต็มปากว่ารักเบียร์นะครับ
เอ้ย
เราจะมีลูกกันสักโหลหนึ่ง ห้าทุ่มเราปิดไฟแล้วพี่ขอเอาทุนคืน สินสอดแพงเหลือเกิน ครับผม
ความรักของชาวชาวอะเหมือนสิ่งใดต่อไปนี้
อืม
ข้อกอ ภูเขาไฟ
อ่า
อ่า ขอไข่น้ำแข็งแห้ง คอควายทะเล
ทะเลครับ
อ๋อทำไมคะ
เพราะว่ามันให้กำลังใจตลอดเวลาเราลองไปนั่งทะเลดูแล้วหลับตา
อ่าฮะ อ่าฮะ
คลื่นซัดมามันจะส่งสัญญาณบอกว่าสู้สู้ สู้สู้
<laughs> เอออ่ะอ่ะลองดูค่ะว่าเมนูมีทะเลอยู่ไหม
ง่ายๆ
<laughs> ถ้ามีคือถูกต้องใช่ไหม
พี่ tikky เอาหอยมาให้กินนะ อ่าทะเลหรือเปล่า
ทะเลค่ะ
เย้ภูเขาไฟแน่นอนทะเล
เออทะเล มีภูเขาไฟคือตอบอะไรก็ถูกหมด
อ๋อตอบอะไรถูกหมดเฮ้ยอันนี้เมนูเจ๋งอ่ะนี่ มีใครย่างไก่อยู่แน่ฮะ
เออเมนูนี้มีชื่อว่า
อะไรนะ Volcano Cake
อ๋
เออ
อ Volcano Cake อืม ขึ้นมาแล้วครับผมอร่อยครับผม
น่าถามว่า อร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริงฮะผมไม่เคยกินบ๊ะจ่างอร่อยที่สุด
เอ้ย เออเออเออเหมือนไก่ภูเขาไฟเนาะ
อร่อยสุดๆเดี๋ยวขอกลับบ้านเลยนะครับ
ได้เลย
เยี่ยมเลย
จริงเหรอ
อยากทำที่มันเป็นแบบไส้กรอกแล้วก็อยู่ข้างในแป้งที่มันแบบพันรอบๆแต่ไม่ถึงกับเป็นพายแบบปิดหมดนะ
อ๋อเข้าครัวบ่อยปะคะ
เข้าครัวบ่อยครับก็เข้าไปดักหนูดักแมลงเนี่ยผ่าตรงกลางนิดนึง นะครับ
อ๋อเชสดาชีส
จริงๆนะรายการนี้ต้องทำคนเดียวจริงๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าหลอกนะ แต่ผมเนี่ยชอบเปรียบความรักเหมือนแบบแท็กซี่ฮะเขาคือชอบปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่างครับผม นะฮะ
เฮ้ย
ความรักก็เหมือนผีครับรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอนะฮะ
โอ้ย
ความรักก็เหมือนเทียนไขครับ
ยังไง
มีแสงสว่างไสวสุดท้ายก็มีน้ำตานะครับ
ชอบอ่ะชอบชอบชอบ
นะครับ ความรักก็เหมือนข้อสอบนะครับแม้ไม่รู้คำตอบแต่ก็ชอบคิดไปเองนะฮะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
หล่อว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่สาวสุดสิ่งกระดิ่งแมวมากอ่ะหลังจากนั้นก็เอาไข่ทาหน้านะคะ แม้จะรักเธอเท่าไร เพลงของพี่เบนชลาทิศต้องใช้กับเพลงนี้นะฮะ
ทำไมอะคะ
คนข้างล่างครับผม <laughs> บอกได้คำเดียวว่าเป๊ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ นอกจากแม่ก็มีคุณหมอนี่แหละครับ ที่ซักที่ซับให้คนอื่นไม่ค่อยมีหรอกครับ
ตลกอ่ะ
<laughs> พี่ตลกแต่ไม่ตลอดนะฮะ แต่ถ้าน้องยอมให้กอดจะตลกตลอดเลย
พี่ไปเอาคำพูดอย่างนี้มาจากไหนเยอะแยะ
ลักษณะแล้ว ถ้าท่านยังมีเรื่องมาหาคุณหมอฮะ พันผ้ามาขนาดนี้ ครับผม อ่าตรงนี้ สวย แค่นั้นพอ
โอ้ยดูดีอ่ะ
โอเค เรียบร้อย
โอเคใส่เตาเลยค่ะ
ใส่เตานะครับพระมา โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าฝีมือเชาๆนะครับผมแล้วก็ผู้ช่วยแสนสวยของเรานะฮะตอนนี้กำลังเล่นแป้งแล้วนะครับ ลักษณะเหมือนออกสงกรานต์แล้วเล่นแป้งเล่นน้ำแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่ามันจะหน้าตาออกมาน่ารับประทานขนาดไหนสักครู่เดียวครับผม
อ่ะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิด <laughs> ระวังมันร้อนนะ
ใครเอาแคบหมูมาเสิร์ฟดูสิคะคุณ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
จะเอาไปฝากคนที่รักปะ
ความกรอบเนี้ยเคี้ยวไปแก้วหูร้าวแน่นอน ไม่อยากจะเคี้ยวเลย เอิร์ธเควก
ไม่รู้จะเลือกชิ้นไหนดีอะ
ทุกชิ้นคุณค่าเท่ากันค่ะหน้าตาแค่นั้นที่แปลกไปเป็นไงคะทานกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะคะ ไปกินโรงเรียนครับ ใส่ในกล่องแล้วดูเป็นไงบ้างฮะไม่น่ากินเหมือนเดิม เป็นครั้งแรกที่พี่ชาวทำขนมฝากมาให้ทานลองทานดูนะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับความรักของเรา อาจไม่ใช่สุดที่รักแต่ก็จะรักให้ถึงที่สุดนะครับผม ฝากดูแล้วกันตรงนี้เบียร์ครับ อยากมา อาหารต้องใส่กล่องนะฮะแต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของต้องใส่ใจนะครับ
เอ้ย อาหารไม่มีรสชาติตายตัวนะคะเช่นเดียวกับความรักค่ะความรักไม่มีกฎตายตัวค่ะมีคลิปเด็ดๆนะคะเมนูเจ๋งๆอยากให้ติ๊กลองทำส่งมาแชร์กันนะคะใน Facebook Food in Love ที วี Show ค่ะหรือใน Instragram นะคะ tikky Yoki underscore food in love เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จบ